ท่านนายอำเภอค่ะ
นั่งเป็นประสานมาว่าจังไดทางคุณทางกลุ่มทางกอง
ตั้งต้น
เพิ่นสิออกมาซอย
มันมามันนี่ศพเนี่ยมันจะผู้ใดประสานต้นสังกัดเขาต้องมาบอกหน่วยงาน
ค่ะ
มืออื่น
มืออื่นเออ
ลงเครื่องอุดรก็ประมาณเอ่อ
บาย
เที่ยงบ่ายสาม
สามชั่วโมง
บัดนี้พิธี พระราชทานเพลิงศพ บัดนี้ศพมาตั้งตั้งอยู่นี่ บัดนี้มันมันเป็นงานงานใหญ่พอสมควรว่าไงก็คือ ในความคิดเห็นผมนะครับผมเพิ่งถามที่เรื่องการจอดจอดน้ำมันเห็นลำบาก คนหลายคนหลาย คนหลาย
อยู่วัดกับซ้ำอยู่บ้าน
รบกวนผู้ใหญ่พี่น้องเข้าในเรื่องความสะอาด
แม่ค่ะต้องทำความสะอาดค่ะ
ท่านใช่ผดุงโชค
อย่าสู พวก
ผดุงโชค
พวกของ
ก็ต้อง
ทางเขาทางออก
ตัดหญ้าตั้งแต่ปากทางเลยค่ะ
วางจะน้อยได้ให้พอรถล่าแรง
ตั้งแต่ปากทางมาเลย
ครับผม
แล้วมือนั้นเขาจะเฮ็ดทางเข้าทางนี้ออกทางนี้
เออครับเออเพราะว่ามันแคบมันบ่มันต้องทางเขา
สารไปทั้ง คณะกำนันผู้ใหญ่บ้านขอชลบมาซอย
ชลบแล้วก็เทศบาล
ครับ
แล้วก็ตำรวจเองเราเราจังหวัดเขาจะมาร่วมมามานั่นนะครับมาให้กำลังใจสำหรับผู้สูญเสียญาติ
แต่ที่นี่ทั้ง
เขาไปอะไรที่เขาเฮ็ดเขาต้องเฮ็ดก่อน
ครับผม
บ่มีได้มื้อนี้ครับ
เราเขาเฮ็ดว่าเฮ็ดอะไรนี่ก็ซึ่งเขาหลายหลายเพื่อจะ
กำลังสิบปลดประจำการอยู่เหลืออีกหก
ก็สมัคร
ครับแกสมัครไปสมัครทั้งแกมันก็ไป
เสียเลย
เสียเลย
ไปดิ
ก็เลยเพิ่นก็เลยทหารเพิ่นเลยทายให้จ้ะเพิ่นก็แล่นกอดพ่อกับแม่
พูดแล้วไปซื้อพูดแล้ว เขาเขาติดตามโต๊ะอาหาร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้ดอกสองสาม
นี่แล้วพ่อได้ขอเลยครับที่สิบเอ็ดมกราคมสองร้อยหกสิบแปดเก้า ถ้าพี่น้องไปล่ำตัวฉลอง
ลูกย่านบอตอนไป เขาบอกว่าเขาไปรบเพื่อชาติ ไปทำเพื่อชาติ ผู้ชายชาติทหารต้องปกป้องบ้านเมือง ก็ดีใจอยู่แล้วค่ะว่าลูกลูกเขายังแบบ ยังเป็นผู้ชายชาติทหารที่แบบว่า มี เป็นคนดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียใจตรงที่ว่าเป็นหยังลูกคือไปไวแท้นะจ๊ะ อายุยี่สิบสองปีหนึ่งค่ะ มันได้หลาย แล้วก็บ่ได้คุยหยังกับแม่แหมค่ะ แม่ก็จะเว้าตลอดเวลาว่าเฮ็ดหยังให้มีสติเด้อลูก เพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องง่ายง่าย มันบ่แม่นเรื่องนี่เดะลูก มันอันตราย บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง เขาจะเว้ามาแบบสบายสบายแหมจ้ะ
คือที่ผ่านมาน้องบ่กลัวเลย
บ่เคยกลัวจ้ะ เทิงสมัครเทิงจับใบแดงค่ะ สองอย่าง
อืม
สมัครออนไลน์ผ่านแล้วค่ะ ผ่านแล้ว บัดทีนี้บ่ออนบ่ออนมือถือ ว่าแม่ลองจับเบิ่งก่อน ซั้นห่าบ่ ซั้นห่าบ่ได้ก็ถือ ถือว่าจั่งใดลองเบิ่งอีกจักเทื่อ ไปจับได้ใบแดงผู้ที่หนึ่งเลยค่ะของตำบล ก็เลยเป็นสองเด้ง
อืมแต่แล้วเราตั้งใจเป็นทหาร
แม่นจ้ะ จิตวิญญาณเลาคือเป็นทหาร
รายงานท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ก้อย
เรียบร้อยแล้วแหละแต่ท่านก็ทราบแล้วล่ะนะครับท่านก็ขอฝากความเสียใจมากับทาง
มีลาบมีต้มมีก้อย
ญาติ ของผู้สูญเสียนะครับ
ไปเอาเต้นมากลางอีกหลังนึงนี่รอบรอบตรงนี้
ในส่วนของ พื้นที่ท่านก็มอบหมายให้นายอำเภอนะครับได้ดูแล เรื่องสถานที่เรื่องทุกเรื่องที่ที่ จะต้องดำเนินการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับ ทาง เจ้าภาพ อีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะทาง ผู้ปกครองท้องที่ท่านท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันและก็
เมื่อบ้านเมื่อเช้านี่ ไปเฮือนอบ
ท้องถิ่นนายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ทางตำรวจภูธรนากุงนะครับที่จะอำนวยความสะดวก
มานอนฟังเสียงระเบิดจักสอง
นะครับ สำหรับญาติพี่น้องที่มาถือว่ามาร่วมพิธีนะครับมาแสดงความเสียใจนะครับกับ
พักพิง
พลทหาร
ในวัดศูนย์พักพิง
ชาญชัยที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความเสียสละ นะครับ